It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture แล้วนะคะ สวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่กาแฟแก้วที่ 380 กับกันธนชพรภูติยานันท์นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องพื้นที่ปลอดภัยทางความรู้สึก หรือที่เราได้ยินบ่อยๆว่า Safe Space นะคะ ว่าสิ่งนี้เนี่ยมีความสำคัญเช่นไร และเราจะสามารถสร้างมันได้อย่างไรค่ะ Safe Space เนี่ยเป็นสิ่งที่มีผลต่อความรู้สึกของพนักงานอย่างมากเลยนะคะ หากว่าขาด Safe Space ในการพูดคุยถึงความรู้สึกจริงๆแล้วเนี่ยค่ะ อาจจะทำให้พนักงานเกิดความทุกข์ แล้วก็เป็นที่มาของบรรดา sick leave ต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นจากอารมณ์ความรู้สึก หรือการที่ทำงานได้อย่างไม่เต็มที่นะคะ โดยความสุขเนี่ยมีความสำคัญต่อทางธุรกิจอย่างมากนะคะ รายงานจาก Growth Everywhere เผยว่าหากพนักงานมีความทุกข์ในใจเนี่ย ผลิตภาพขององค์กรจะลดลงถึง 10% เลยทีเดียวนะคะ โดยพอดแคสต์ครั้งนี้นะคะ เราจะมาพูดถึง 10 วิธีที่ Forbes Coach Council ได้ทำการรวบรวมวิธีการสร้าง Safe Space เอาไว้นะคะ เพื่อให้พนักงานเกิดความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของบริษัท ได้รับการยอมรับและรู้สึกปลอดภัยไปด้วยกัน อย่างแรกเลยนะคะ คือการโปรโมทการสนทนาเชิงลึก แน่นอนว่าในทุกที่ทำงานนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยผู้คนที่มาจากหลากหลาย background เนาะ มีทัศนคติที่แตกต่าง แล้วก็เราเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าการพูดเรื่องการเมืองหรือเหตุการณ์ข่าวสารในปัจจุบันเนี่ยเป็นสิ่งที่อันตรายและอาจนำไปสู่ความขัดแย้งได้นะคะ ซึ่งแท้จริงแล้วเนี่ยการเกิดความขัดแย้งบ้างนะคะ มันเป็นธรรมชาติของ dynamic คนเราเนาะ ซึ่งการที่เราจะซุกทุกปัญหาไว้ใต้พรมหรือว่าการไม่มีพื้นที่สำหรับความขัดแย้งเลยเนี่ยเป็นสิ่งที่อันตรายยิ่งกว่าอีก เพราะจะนำไปสู่ปัญหาคลื่นใต้น้ำนะคะ ดังนั้นสิ่งที่ Forbes ได้แนะนำให้เราทำเนาะก็คือการโปรโมทการยอมรับความแตกต่างระหว่างบุคคลนะคะ แล้วก็กระตุ้นให้เกิดการ engage การแชร์ การพูดตามจุดยืนต่างๆ แล้วเราก็ยอมรับในความแตกต่างที่หลากหลายนี้ โดยหัวหน้าเนี่ยมีบทบาทสำคัญในการเป็นผู้ที่ acknowledge ลูกน้องนะคะว่ามีใครที่ให้คุณค่ากับเรื่องอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ให้ใส่ใจเสมอเลยเรื่องของความยูนิคในแต่ละบุคคลนะคะ โดยเราสามารถใช้ตัวเองเนี่ยเป็นบทบาทของ facilitator นะคะ ในการเน้นในการถามคำถามให้แต่ละคนเนี่ยได้แสดงอัตลักษณ์ของตัวเองออกมา แล้วเราก็กระจายความสม่ำเสมอความเท่าเทียมให้กับบุคคลในทีมเราได้แสดงตนเอง แสดงความคิดเห็นออกมา โดยที่ก็ได้รับการยอมรับไปด้วย ไม่ว่าคนจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ตาม แต่ก็ถือว่าเราได้ acknowledge เขาแล้วนะคะ นั่นก็จะเป็นการโปรโมทการเกิดบทสนทนาเชิงลึกที่ดีและก็ healthy นะคะ ลำดับต่อมานะคะ เป็นเรื่องของการสร้างความไว้วางใจค่ะ โดยที่ Stephen Covey ได้กล่าวไว้ว่าบุคลิกภาพ ความสามารถในการทำงานและการสื่อสารเนี่ยเป็น 3 สิ่งที่เป็นพื้นฐานของการสร้างความไว้วางใจนะคะ หากว่าเราชัดว่าอัตลักษณ์ของเราเนี่ยตอนนี้บุคลิกภาพของแต่ละคนเป็นอย่างไรนะคะ ความสามารถตอนนี้อยู่ระดับไหนต้องการการ improve มากน้อยแค่ไหนนะคะ รวมไปถึงการสื่อสารให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่เป็นอยู่เนี่ย ก็จะช่วยสร้างบรรยากาศให้เกิดความไว้วางใจมากขึ้นและโปรโมทการแลกเปลี่ยนนะคะ ดีกว่าที่เราจะทำงานกันไปโดยที่เราไม่ได้ acknowledge ขีดความสามารถหรือบุคลิกภาพหรือความแตกต่างยิบย่อยๆตรงนี้เลยนะคะ ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งที่น่านำไปปฏิบัติค่ะ ต่อมานะคะ เป็นเรื่องของ การที่พยายามครองสติเมื่อมันเกิดบทสนทนาที่เกิดความรู้สึกความอึดอัดขึ้นนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการเอาปัญหาใต้พรมขึ้นมาพูดคุยกัน สิ่งนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างมากต่อการสร้าง Safe Space ในองค์กรของเรานะคะ โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอัตลักษณ์องค์กร คุณค่าและการสร้างวัฒนธรรมองค์กรต่างๆนะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยผู้นำควรนำมาพูดถึงอยู่เสมอถึงแม้ว่ามันจะสร้างความอึดอัดใจให้ใครก็ตามนะคะ หรือแม้กระทั่งตนเองเนาะ ซึ่งแน่นอนว่าสิ่งที่เป็นวัฒนธรรมองค์กรที่เราอยากให้เห็นคุณค่าองค์กรต่างๆ และแผนการต่างๆเนี่ย มันอาจจะสวยหรูแหละเมื่อเราพูดในครั้งแรกนะคะ แต่เวลาที่เรา implement ปฏิบัติจริงๆเนี่ยมันเป็นความยาก ซึ่งมันอาจจะฝืนใจใครหลายๆคนรวมถึงตัวผู้นำเอง แต่ว่าหากเราจะสร้างวัฒนธรรมองค์กรให้เกิดขึ้นได้จริงเนี่ยค่ะ เราจำเป็นที่จะต้องขุดปัญหาใต้พรมขึ้นมาพูดคุยกันว่า ตอนนี้เนี่ย มีอะไรที่สอดคล้องและมีอะไรที่ไม่สอดคล้องนะคะ รวมถึงของตนเองด้วยอะไรที่เป็น challenge ของตนเอง การที่เราเปิดพื้นที่ให้สามารถสื่อสารถึงความอึดอัดใจตรงนี้ได้ และการ feedback วางแผนพัฒนาเพื่อที่จะสามารถทำตนให้สอดคล้องกับ value องค์กรได้ในที่สุดนะคะ มันจะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์อย่างมากเลย และจะช่วยให้การปรับตัวเนี่ยเป็นไปได้ง่ายมากขึ้นนะคะ ต่อมาเป็นเรื่องของการฝึกการขอบคุณกันค่ะ การขอบคุณเนี่ยเป็นทักษะอย่างหนึ่งนะคะ บ่อยครั้งที่เราจะรู้สึกว่าเราเครียดกับปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้ หรือว่าองค์กรเนี่ยกำลังเผชิญกับวิกฤตอยู่นะคะ สิ่งหนึ่งที่จะสามารถสร้างความสุขให้กับพนักงานในระยะยาวได้คือการฝึกทักษะการขอบคุณค่ะ โดยเราอาจจะเริ่มจากตัวเองก่อนนะคะ ในการ ที่เมื่อเราเห็นว่าพนักงานเนี่ยทำอะไรได้ดีตามคุณค่าขององค์กร หรือเขาได้แสดงจุดแข็งของตนเองเนี่ย เราก็สามารถที่จะเข้าไปขอบคุณเขาได้เลย หรือว่าเขียนโน้ตอะไรให้ ฝึกเรื่อยๆ คนนึงทำนะคะ อีกไม่นานคนอื่นก็จะทำตาม เพราะว่าสิ่งนี้เนี่ยเป็นการ radiate พลังงานเชิงบวกให้กับเขานั่นเองนะคะ ทั้งนี้งานวิจัยก็ยัง support อีกด้วยนะคะว่าการที่เราขอบคุณบ่อยๆเนี่ยมันจะช่วยส่งผลให้เกิดภาวะเชิงบวกทั้งทางอารมณ์จิตใจและร่างกายระบบภูมิคุ้มกันด้วยนะคะ และจะทำให้คนกล้าแชร์ความรู้สึก หรือกล้าพูดสิ่งที่อยู่ในใจมากขึ้นตามมาด้วยนะคะ ต่อมาเป็นเรื่องของการโปรโมทความแตกต่างและการสร้างโปรแกรมการมีส่วนร่วมค่ะ คือมันพูดง่ายเนาะเวลาเราบอกว่า อยากจะให้องค์กรเรามีส่วนร่วม ให้พนักงานมีส่วนร่วมเยอะๆนะคะ หรือการคัดเลือกพนักงานที่มีความแตกต่างทาง background สูงมากมาอยู่รวมกัน แต่อย่าลืมนะคะว่าการที่มีคนแตกต่างมากๆรวมกันกับการที่ ใช้แต่ความแตกต่างเนี่ยให้เป็นประโยชน์หรือการมีส่วนร่วมมากๆ มันเป็นคนละสิ่งกันเลยค่ะ เราสามารถที่จะมีพนักงานที่แตกต่างกันมากอยู่ในองค์กรเดียวกันโดยที่ทุกคนเนี่ย ต่าง ที่จะพยายาม blend in นะคะ พยายามไม่แตกต่างจนเกินไป เพราะมองว่าอยากให้ลู่ไปตามลม นั่นก็แปลว่าเราไม่ได้ใช้ประโยชน์จากความแตกต่างจริงๆนะคะ ซึ่งการจะสร้างโปรแกรมการมีส่วนร่วมนั้นได้เนี่ย ต้องอาศัยคุณลักษณะความเป็น facilitator ที่ดีจากผู้นำนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้นำหรือจะเป็น HR องค์กรนะคะ ก็สามารถที่จะสร้างพื้นที่ในการที่เราสามารถนำมาคุยกันในเรื่องของความแตกต่างและจุดแข็งได้ ทำให้ทุกคนเนี่ยได้รับการ recognize ในแบบที่เขาเป็นด้วยนะคะ เรื่องต่อมาเป็นเรื่องของการย้อนกลับไปในรากฐานของความเป็นมนุษย์นะคะ ซึ่งก็คือทุกคนเนี่ยต้องการความเห็นอกเห็นใจหมด ไม่ว่าเขาจะมีอายุงานเท่าไหร่ มีวุฒิภาวะมากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่ทุกคนย่อมต้องการการยอมรับในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง ซึ่งอันนี้เป็นจุดบอดของหลายองค์กรเหมือนกันนะคะ ถ้าตามแบบสำรวจ พบว่า พนักงานเนี่ยที่อยู่ในตำแหน่งที่สูง เป็นอาวุโสองค์กรหรือเป็น talent องค์กรเนี่ย มักจะ ถูกละเลยเชิงความรู้สึกนะคะ ไม่ได้ถูกถามถึงสารทุกข์สุขดิบ หรือว่า ได้คิดว่าตัวเองแบบสามารถ ไปอยู่ระดับสูงได้แล้ว ไม่จำเป็นที่เราจะต้องเข้าไปดูแลความรู้สึกเขามากนักนะคะ ซึ่งสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ ผิดอย่างมหันต์เลยทีเดียว และเป็นปัจจัยที่ทำให้พนักงานระดับสูงเนี่ยลาออกหรือย้ายองค์กรหรือเราสูญเสีย talent องค์กรไปได้ง่ายๆเลยนะคะ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญคือให้เราตระหนักเสมอไม่ว่า คุณจะเป็นใครในองค์กร จะเป็นพนักงานระดับล่างหรือจะเป็น CEO ทุกคนเป็นมนุษย์เหมือนกันค่ะ และการใส่ใจเนี่ย การสอบถามสารทุกข์สุขดิบ การมองในมุมอื่นที่นอกเหนือจากการเป็นเพื่อนร่วมงานแล้ว มีความสำคัญอย่างมากที่จะสร้าง Safe Space ในองค์กรให้เกิดขึ้นนะคะ ลำดับต่อมาเป็นเรื่องของการโฟกัสที่พันธกิจขององค์กร หรือ Start with Why นั่นเองค่ะ พนักงานจะมีแรงจูงใจมากขึ้นนะคะ หากเขารู้ว่าในสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันทำไปเพื่ออะไร ไม่ใช่แค่ดูที่ KPI งานอย่างเดียว หรือว่าดูที่ว่า เฮ้ย ฉันประสบความสำเร็จในแท่งของฉันแล้ว แล้วก็จบนะคะ สิ่งนั้น อาจจะส่งเสริมการสร้าง performance ก็จริง แต่ว่ามันไม่ได้นำไปสู่การสร้าง safe space ที่เราจะสามารถพูดกับคนอื่นในองค์กรได้ในแบบที่ เข้าใจกันและกันนะคะ การสื่อสารจากทางหัวหน้าให้เห็นภาพรวมของสิ่งที่พนักงานทุกคนทำอยู่เนี่ยมีความสำคัญอย่างมากนะคะ เมื่อเราโฟกัสสิ่งที่ใหญ่กว่าตนเองแล้วเนี่ย เราจะมีแรงจูงใจในการทำสิ่งต่างๆมากขึ้น ซึ่งสิ่งนี้ก็เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ที่สามารถพบเห็นได้ทั่วไป ต่อมาเป็นการสร้างความรู้สึกผูกพันนะคะ เรียกได้ว่าความผูกพันเนี่ยเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดของการสร้างแรงจูงใจเลยทีเดียว มันมีงานวิจัยนะคะที่ออกมาพบว่า เมื่อเด็กจะต้องปีนขึ้นเขานะคะซึ่งมีความสูงชันมากๆเนี่ย หากอยู่คนเดียวเปรียบเทียบกับคนที่มีคู่หรือมีทีมร่วมกันนะคะ การรับรู้ถึงความยากความลำบากในการปีนเขาเนี่ยต่างกันมากเลยแม้ว่ามันจะสูงเท่ากันนะคะ เช่นเดียวกับการทำงาน เมื่อเราทำงานคนเดียวมีอะไรก็ไม่ค่อยปรึกษาใครนะคะ กับเปรียบเทียบกับคนที่ทำงานแล้วมีคนที่สามารถปรึกษาได้แล้วรู้สึกไว้วางใจพอที่เราจะเป็นคนที่ดูไม่เก่งในสายตาเขาก็ได้นะคะ มันมีความต่างอย่างมากเลยทีเดียว โดยที่การที่เราสามารถเป็นคนที่ไม่เก่งก็ได้เนี่ย จะช่วยให้ performance ออกมาดีขึ้น ลดความทุกข์ในการทำงาน และสามารถที่จะพูดคุยอย่างตรงไปตรงมาได้มากขึ้นด้วยนะคะ หัวข้อต่อมานะคะ ทักษะที่สำคัญมากๆเลยที่ขาดไม่ได้ ในการล้มและลุกนะคะ ก็คือ resilience skill หรือทักษะการฟื้นตัวนั่นเอง ซึ่งเป็นการฟื้นตัวไม่ว่าจากทางปัญหาชีวิต ปัญหาเกี่ยวกับการงาน หรือการรับมือกับข่าวสารแง่ลบใน ระดับทั่วๆไปนะคะ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยบางคนก็เกิดมาพร้อมกับทักษะนี้ ส่วนบางคนอาจจะไม่มีทักษะนี้เลยก็ได้ และการสร้าง resilience skill เนี่ยสามารถจัดเป็น workshop training ให้ได้นะคะ โดยที่สิ่งนี้จะติดตัวเราไปในอนาคตอันยาวนานนะคะ องค์กรไหนที่ทำให้พนักงานได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการให้ของขวัญชิ้นใหญ่สำหรับเขาเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าการมี resilience เนี่ยจะช่วยให้เขาปรับตัวได้ง่ายมากขึ้นในทุกๆมิติของชีวิตเลยทีเดียวนะคะ ลำดับสุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการเปิดให้มีพื้นที่ปลอดภัยในการพูด จะสังเกตได้ว่าหลายองค์กรเนี่ย มันจะมีพวกหนังสือน้อย จดหมายน้อย หรือว่าอีเมลขึ้นมาต่อว่าใครบางคนในองค์กรนะคะ นั่นอาจจะหมายถึงว่าเขาไม่มีพื้นที่ feedback หรือเปล่า ซึ่ง เราเนี่ยควรที่จะมีพื้นที่ให้เราได้ยกปัญหาใต้พรมมาคุยกัน หรือ พื้นที่ที่แสดงความอึดอัดใจได้โดยที่ไม่ถูกตัดสินนะคะ ว่าเฮ้ยทำไมเป็นคนขี้ฟ้องจังเลยอะหรือว่าทำไมถึงมองเพื่อนในแง่ลบ หรือว่าทำไมไม่พูดเขาซึ่งหน้านะคะ ซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะไม่ได้มีทักษะการ feedback ที่ดีขนาดนั้นที่จะไม่พร้อมจะทำให้อีกคนชวนคิดว่านี่จะมาบุกกันหรือเปล่านะคะ แต่เราควรทำให้มันมีพื้นที่ที่เป็นส่วนกลางจริงๆ ทำให้ทุกคนรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติที่เราจะ feedback ที่เราจะแสดงความคิดเห็นเชิงลบนะคะ สิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยให้พนักงานสามารถระบายความอึดอัดใจออกมาได้ และทำให้เกิด next step ในการปรับปรุงทางด้านที่เป็น personal และการทำงานรวมไปถึงระบบด้วยนะคะ เพื่อให้สามารถสอดรับกับการทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะคะ นี่ก็คือ 10 ข้อที่ทาง Forbes ได้แนะนำมานะคะ วันนี้กาแฟหมดแก้วแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม วัฒนธรรมองค์กรก็จะเกิดขึ้นอยู่ดี ทำไมเราไม่มาสร้างวัฒนธรรมในแบบที่เราอยากเห็นกันล่ะคะ ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.